สวัสดีค่ะวันนี้จะมาสอนทำสไลม์ค่ะไปดูอุปกรณ์กันเลยอย่างแรกเป็นอุปกรณ์ค่ะเป็นที่คนกับที่เอ้ยเป็นถ้วยผสมค่ะอย่างละหนึ่งอันค่ะกาวน้ำใสค่ะหรือกาวอาทิตย์ก็ได้ค่ะน้ำลายเอเลี่ยนค่ะน้ำเปล่าค่ะ ขั้นตอนแรกเอาน้ำลายเอเลี่ยนกับน้ำค่ะลองเล่นดูก่อนนะคะว่ามันยังโอเคไหมแกะลูกกระตาแกะอะไรออกให้หมดเลยนะคะใส่น้ำเปล่าหนึ่งฝา หนึ่งฝานะคะ คนให้เข้ากันค่ะ
มงคลภาพยนตร์ภูมิใจเสนอ
ไม่ต้องคนให้เข้ากันมากนะคะ
ที่เขียนภาษาไทยโดยพันธมิตร
ทำให้ยังมีน้ำอยู่ค่ะ ได้ที่แล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เวลาจับปุ๊บมีแต่น้ำนะคะก็นำที่คนค่ะจากภาชนะนะใส่กาวค่ะ ใส่กาวลงไปตามใจชอบเลย นะคะของเราใส่น้ำไปอีกหนึ่งฝา ใส่น้ำลงไปหนึ่งฝาแล้วคนให้เข้ากันค่ะ
ราชวงศ์หมิงปีเฉิงฮวาเหล่าขันทีเรื่องอำนาจ
เริ่มเข้ากันแล้วนะคะเทน้ำของน้ำลายเอเลี่ยนลงไปกระจ้อยหนึ่งค่ะ กระจิ๊บหนึ่ง เนี่ยใส่เนื้อมันลงไปก็ได้นะคะ ต้องคนไปเรื่อยๆนะคะ คนเรื่อยๆแล้วแบบไม่ต้องเพิ่มอะไรแล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะเรื่องอุปกรณ์อีกอย่างค่ะ เป็นครีมนวดค่ะของเราเป็นครีมนวดใส่ไป แล้วแต่เลยนะคะตามใจชอบใครอยากให้เป็นพุดดิ้งเยอะก็ใส่เยอะพุดดิ้งน้อยก็ใส่น้อยนะคะ ใส่สีได้นะแต่วันนี้เราขอไม่ใส่นะ ขอใส่กาวเพิ่มหน่อยดีกว่าใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะตรงนี้ต้องการเยอะนะ แล้วก็คนค่ะ ค่อยๆคนนะเราไปฉอกไปเยอะแล้ว โอเคพอเป็นอย่างนี้เสร็จนะคะใส่น้ำลายเอเลี่ยนลงไปค่ะ ใส่ลงไปทีละกระจุกกระจุกนะ นี่นะคะได้ออกมาแล้วแต่ผลปรากฏคือแข็งเกินไปนะคะ ต้องนวดนวดกับน้ำนะก็คือใส่น้ำลายเอเลี่ยนไปแค่นั้นแหละ นะคะใส่น้ำลายเอเลี่ยนไปแค่นั้นเองแล้วก็ใส่สีไปอีกนิดหน่อยนะสีข้างนอกสวยนะโอเคนวดกับน้ำไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวมาดูกันเนาะ สำเร็จแล้วค่ะ สูตรสไลม์เด้งมหากาฬนะคะ นุ่มนะ นุ่มจุบแล้วมีเสียงกดแล้วมีเสียงนะ ไม่ยืดนะ แผ่บางนิดหน่อยนะคะ แผ่บางนิดหน่อยแล้วก็ต้องปั้นให้เป็นลูกบอลนะคะ ก็จะเด้งนะ นะคะ เด้งมาก โอเคค่ะและที่สำคัญสุดท้ายเลยหาอะไรมาปิดด้วยนะ เก็บไว้รักษาให้ดี นะคะ โอเค วันนี้นะก็ต้องขอไปกันก่อนนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบายนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ